ครับมันี่อยู่ผมวาสโดครับมันี่ครับหากินเขากินปูกินปลาย่างกระแรงครับเขานำซ้ำปลาเนื้อแรงแล้วก็บรรเง้กินอย่ังกินอี้ยังนี่เขาเอ่ยอย่งเป็นทหารผมก็ไม่ได้ใกล้ตันะครับเบื้องครับให้ยังจะเอาไปเขาเบุ้งมึงผัดบวบผัดบวบก็ยังทอดไข่ทอดไข่โอ้ชีวิตทหารเียงส้มเจ๊แกงครับ เพี่นชิงแซ่บแซบมีเซ็ตกินสำนันสำนันละไหนเปิดกล้อ,องเลยวะนาวไปติดตามช่องอฟซ่ากชินออน้ำเดือดเอาเด้อไม่ได้ใส่สรารทอเขาเนบไ,ไว้กับหเนี่ยเอาคูมาแฟนไม่บามามา้าบุมมามามาจีโคลนี่ไม่หาคุย,ย,ยแล้วพูดยิ่งอ่ะได้ก็ได้กินข่าตะไคร้ เขาก่เปิดกล้องเปกล้องเลยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไ่้นแน่จริงในในในโขกโจจริงหมอชื่อไรโกลยางเงี้ยนะท่าแน่จริงเซมีคอารอ้่ะใจรึเปล่าได้เสมอถ้าเธอต้องการันก็ได้เสมอถ้าเธออยากจะเจอแบบนั้นพร้อมที่จะสนองจัมที่ว้ได้ตัวจังเลย ยินงเขาบลูว่ะพอเบลคนมีความรักดิบอ่ะเบอคนมีความรักดิพอ่ะเบลโคโคพี่น้องมาโอจิกโวจิกโว้วจิกโวจิกโกหมดว่ะ แเด็ฟูเลยพอที่จะบาใจาเลยจรงเหรอเราบ้านอยู่ชนบุรีเลยเหรอต้่าอยู่ทีนอยู่ทีแล้วกเป็นคน่าแสบพี่น้องเราเราเป็นคนต่อฐานนะอะรนบอาเข้มเยนบอหวานๆนเน่ย เสือขาอยากกินม้านเขาอยู่ไรนก็อยู่โซลินนี่เละฮะยอมเพื่ออะไรัเนเขาไว้ได้แต่แ้ไทยพอชัดอนะเขามันไม่เป็นคนเพราะว่ามึงเป็นขมิ้นโกนขม่านอะโกนขม่าเพราะว่ามึงเป็นขมิ้นเนี่ยพูดไทยไม่ใช่ขมิ้น ทำไม่เอ้ยอะไรเนเร่องมั no ้ยสร่างกองทันวอนแซ่บเลด เดัาได้กินม่งอะไรนะก็อยู่ฐานเพื่อนกินข้าวอยู่ยังไม่หนวะอีเียเกินเนารเขาไม่กินเหล้ากินยาแน่นเขากินในน้ำโค้งแน่นอนอือตไม่ต้องหล่อ ไม่หาหลายคนตั้งอยู่นี่ไม่มีหมดเวลากินได้ยี่สี่กินเลยพี่น้องกินลหวานหลังปากค,ครับค,ครับคันมาคันตอบกินแบบนี้กะฝากก็ไลค์ก็แชร์กดติดตามช่องบาวสาุดคกับช่องอมซ่าใช่แนลครับครับวันนี้ขอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ